คุณได้ไล่แม่ออกจากที่หรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่เคยไล่ครับ
อ่ะ
นั่นไง
ยังไงแล้วแม่เขาบอกว่าวันนั้นน่ะไปขอกุญแจบ้าน ใช่ไหมเพื่อที่จะให้พี่สาวไปทำความสะอาดแล้ววันนั้นเขาเหมือนคุณไล่ตะเพิดออกไปเลยบอกเฮ้ยเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของคุณไม่ใช่ชื่อของคุณออกไปอันนั้นจริงไหม
อ่าครับ
ตรงนั้นบ้านเมียเขา
คือผมไม่ได้ไล่ถึงขนาดนั้นพี่ เพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุณบอยแป๊บนึงนะคุณแม่ครับเดี๋ยวฟังคุณลูกพูดก่อนขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับอ่ะอย่าเพิ่งแทรกนะฮะอ่ะต่อครับต่อโทษทีคุณบอย
ที่เรื่องกุญแจน่ะจริงครับพี่
อ่ะยังไง
แต่ที่ผมไม่ให้ไม่ใช่เพราะว่าเป็นความรู้สึกแบบว่าแม่ไอ้รักพี่สาวหรืออะไรเพราะว่ามันเคยมีคดีตรงนี้มาแล้วอ่ะพี่ที่แบบว่าเขาพาแฟนใหม่ขึ้นมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วพ่อผมเขาไม่พอใจเขาก็เลยแบบมีการแบบ ฟ้องศาลอะไรกันไปรอบนึงแล้วพี่ผมก็เลยไม่อยากให้มีใครมีปัญหาในตรงนี้อ่ะพี่
พาแฟนใหม่ตอนไหนยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้อมูล
พาแฟนใหม่ตอนไหนยังไงก็คงหลายปีแล้วอ่ะพี่แต่ตอนนี้พวกผมก็นั่งอยู่นี่พี่เดี๋ยวคุยกันได้ครับ
ฮะ ฮะยัง
แต่พาแฟนใหม่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วทีนี้พ่อผมเขาไม่พอใจแบบว่าเอาถ้ามาอยู่อ่ะมาอยู่ได้แต่ไม่ใช่ให้คนอื่นขึ้นมาอยู่ด้วย
พาแฟนใหม่เข้ามาอยู่บ้านก็เลยไม่พอใจอันนั้นก็คือเกิดเรื่องหนึ่งครั้งแล้วมีการฟ้องร้องกันเหรอครับ
ใช่ครับพ่อผมก็เลยแบบเหมือนเขาไม่ยอมลงเขาก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นจนศาลตัดสินให้ว่าถ้าคุณรัชนีกรเนี่ยไม่ลงจากบ้านหลังนี้
ฮะ
จะมีการแบบจับหรือจำคุกหรือต้องเสียค่าปรับอ่ะพี่แกถึงได้ลง
โอเคก็คือบ้านหลังที่เขาไปขอกุญแจใช่ไหมคือบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับบ้านหลังนี้ครับ